ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 พื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ การเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์จำเป็นต้องมีถนน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริให้สร้างถนนเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์ดังกล่าว
การก่อสร้างเข้ามาก็เข้ามาด้านล่าง เข้ามาด้านล่าง เขาอยู่บนนี้ เขาจะเห็นเราชัดเจนเขาก็ซุ่มยิงได้เลือกยิงพอผมเข้าไปในฐานนั้นน่ะ คอ นัดแรกลงที่ปืนป้อมปืน93รถสายพานลำเลียงที่อยู่บนฐานนั้น พังไปเลย แล้วลูกที่สองลงตรงไหนหรือเปล่าฮะ ลงตรงหน้าผมอะ มันก็ตกไปโดนขี้เลนใช่ไหม มันก็ไม่ระเบิดอะแต่ว่าตอนที่ลงตรงหลุมนั้นนี่ผมว่าผมตายอะ ถ้าบอกว่าลำบากเพียงใด อาหารเช้า เป็นข้าวที่มัน แห้งแล้วนะ เอามาอม นั่นคือความลำบาก ในหลวงท่านเสด็จหลายครั้งก็มาให้กำลังใจ ซึ่งก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่งพวกเราทำงานเนี่ย ผมว่าบารมีคุ้มเกล้าพอถึงเหตุคับขันทันทีเนี่ยผมจะนึกถึงท่าน หรือว่าการทำงาน อย่างเช่นตอนที่เราจะลาดยาง ฝนจะตก ช่วงกิโลเมตรที่7ที่เราทำเข้ามาต้องคือทำเสร็จถ้าไม่ลาดวันนี้เนี่ย วันรุ่งขึ้นไม่กล้าเข้ามาไม่ได้ละก็อธิษฐานในขอบารมีเป็นอัศจรรย์จริงๆฮะ ฝนไม่ตกเลยนะ พื้นที่ที่เราลาดยางไม่มีฝนแล้วไม่ใช่ครั้งเดียว มีบ่อย เป็นบ่อยๆ
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข 2258 เป็นทางหลวงที่มีความสวยงาม รองรับแหล่งท่องเที่ยว และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ให้แก่พระสกนิกรชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง